สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เกดจะพาไป Shopping สินค้าราคาถูกใน Shopee ค่ะ แต่ขอบอกนะคะ
คำว่าราคาถูกเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะคะ หรือว่าสินค้าที่ไม่ดี หมายถึงสินค้าทั่วๆไปเนี่ยที่บรรดาแม่ๆหรือว่าสาวๆทั้งหลายเนี่ย Shopping กันอยู่เป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางก็ดีหรือของใช้ของลูกน้อยเช่นผ้าอ้อมนะคะแพมเพิร์สนะคะ แผ่นซับน้ำนมนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าเรานะคะ สามารถจะ Shopping นะคะในออนไลน์นะคะ ซึ่งผ่านแอปพลิเคชัน Shopee ได้นะคะ วันนี้เกดจะพาไปเก็บโค้ดส่วนลดนะคะ ที่จะทำให้ได้สินค้าราคาที่ถูกยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเก็บโค้ดใน Shopee เราก็ต้องมีแอปพลิเคชัน Shopee ก่อนนะคะ โดยใครที่ใช้ระบบ Android เนี่ยก็สามารถจะเข้าไปกดดาวน์โหลดนะคะ
ที่ Play Store ได้เลยนะคะ แล้วก็ search คำว่า Shopee นะคะ เพื่อกดดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเราก็สมัครให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้เกดจะผ่านขั้นตอนการสมัครไปนะ เมื่อเรากดเข้ามาในแอปพลิเคชัน Shopee นะคะ วิธีการเก็บโค้ดปกติแล้วเนี่ย หัวแบนเนอร์เนี้ยมันจะถูกไล่ไปเรื่อยๆ เกดจะเข้าไปกดทุกแบนเนอร์เลยเพื่อเข้าไปไล่เก็บโค้ดนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ เข้าไปกดเพื่อเก็บโค้ดนะคะต่างๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเกดจะซูมให้ดูนะคะ วิธีการเก็บโค้ดต่างๆนะคะ หลักๆเราต้องกดเข้ามาทุกแบนเนอร์เลย เพื่อที่จะได้เก็บโค้ดนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการสั่งซื้อกันค่ะ ว่าทำยังไงให้ได้สินค้าราคาถูกใน Shopee นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าแบรนด์มียี่ห้อต่างๆ เหมือนในห้างเลย แต่ว่าได้ราคาถูกบางทีครึ่งๆนะคะ หรือว่าลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อขอบอกก่อนเลยนะคะว่าทริคของเกดเนี่ยเกดมักจะกดสินค้าที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยลงตะกร้าใน Shopee ก่อนนะคะ แล้วก็ไปกดเก็บโค้ด แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดนะคะ ทันทีเลยไม่ต้องไปหาของกดลงตะกร้าทีหลังนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเมื่อเรากดใช้โค้ดสินค้าเอ่อโค้ดส่วนลดไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ใช้โค้ดไม่ทันคนอื่น เพราะว่าแต่ละโค้ดเนี่ยบางทีเขามีจำกัดสิทธิ์ในการใช้ด้วย เช่นโค้ดนี้จำกัด หนึ่งพัน สิทธิ์ สามร้อย สิทธิ์ สามพัน สิทธิ์ อะไรแบบนี้เราใช้ไม่ทัน ดังนั้นส่วนตัวเองเนี่ยมักจะกดสินค้าเนี่ยลงตะกร้ารอไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเราสามารถจะกด รับโค้ดส่วนลดแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดนะคะ แล้วก็ชำระเงินได้ทันที ค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาในแบนเนอร์ต่างๆแล้วนะคะ เราก็สามารถจะกดเก็บโค้ดที่ลูกศรสีฟ้านะคะ กดเก็บโค้ดได้เลย อันนี้ที่โชว์ให้เห็นเนี่ยจะเป็นโค้ดรับเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Coins โดยสั่งซื้อขั้นต่ำ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่มีสัญลักษณ์ร้าน Shopee Mall เท่านั้นนะคะ สัญลักษณ์ที่เขียนว่า Mall อะค่ะ ถึงจะใช้โค้ดนี้ได้ แล้วก็สามารถจะกดเก็บโค้ดรับเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Coin โดยชำระผ่าน AirPay Wallet นะคะ ถัดมานะคะ เราก็มาดูว่ามีโค้ดอะไรให้เก็บอีกบ้างนะคะ ก็จะเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดเต็ม สี่ รอบเลยที่วงไว้สีเหลืองนี้นะคะ ตอนเที่ยงคืน เก้าโมงเช้า เที่ยงวันนะคะ แล้วก็ตอน สามทุ่ม อันนี้ที่โชว์ให้เห็นนะ เกดเข้ามาเก็บโค้ดตอนเที่ยงวันนะคะ เป็นโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้า แต่ว่าลดสูงสุดได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท โดยชำระผ่าน AirPay Wallet นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะมีโค้ดที่ให้เก็บตอนเที่ยงคืนแล้วก็เที่ยงวันนะคะ อันนี้จะเป็นโค้ดส่งฟรี โดยเขาจะเป็นโค้ดที่มีส่วนลดค่าจัดส่งสูงสุด สี่สิบ บาทนะคะ ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อหรือว่าเริ่มสั่งซื้อกี่บาทก็ได้ เราก็สามารถจะใช้โค้ดนี้ได้ค่ะ ถัดมานะคะ เรามาเช็คกันว่าโค้ดเราที่เก็บไว้มีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้กดที่มุมขวาล่างนะคะ ที่เขียนว่าฉันนะคะ แล้วก็เข้าไปกดตรงหัวข้อโค้ดส่วนลดของฉันค่ะ กดเข้ามาที่โค้ดของฉันแล้วก็จะเห็นโค้ดที่เราไปกดเก็บไว้ต่างๆเลยนะคะ ทุกโค้ดเลยมันจะถูกเก็บไว้ในช่องโค้ดของฉันนี้นะคะ เราก็เช็คดูว่าเรามีโค้ดอะไรบ้างเรามาลองดูตัวอย่างนะคะ วิธีการสั่งซื้อแล้วก็การใช้โค้ดส่วนลดกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็มาทำการเลือกซื้อสินค้านะคะ ตัวที่เกดเล็งไว้ก็จะเป็นเสี่ยวมี่กล้องวงจรปิดที่หลายๆท่านรีวิวกันว่าใช้ดีเอามาติดตั้งภายในบ้านนะคะ ตัวนี้เนี่ยเกดซื้อผ่านจากสัญลักษณ์ที่เขียนว่า Mall เพื่อที่ว่าจะใช้โค้ดส่วนลดสำหรับลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท กดที่คำว่าซื้อสินค้าได้เลยค่ะค่ะ เมื่อเราคลิกสั่งซื้อเข้ามาแล้วนะคะ กล้องวงจรปิด Xiaomi ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ค่าจัดส่ง ยี่สิบเก้า บาทนะคะ รวมเป็น เก้าร้อยยี่สิบแปด บาทที่เราต้องชำระนะคะ แต่ว่าเราสามารถจะใช้นะคะ โค้ดส่วนลดที่เราเก็บมานะคะ สำหรับการ Shopping ใน mall นะคะ เงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ coin สูงสุดไม่เกิน สามร้อย coin นั่นเท่ากับว่าราคาสินค้า แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สามร้อย coin ที่เราจะได้คืนมาที่วงไว้นะคะ เราก็จะได้ราคาสินค้ามาในชิ้นนี้เท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราก็มากดเลือกซื้อผ้าอ้อมนะคะ ที่เราใช้เป็นประจำให้กับลูกน้อยของเราโดยกดคำว่าซื้อสินค้าค่ะ เมื่อเลือกลงตะกร้าแล้วเราก็กดนะคะ ใช้โค้ดส่วนลดที่เราเก็บมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ โดยชำระผ่าน AirPay Wallet ที่วงไว้ก็จะเห็นว่าเราได้รับส่วนลดนะคะ หนึ่งร้อย บาท ราคาสินค้าเหลือแค่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทจาก ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ แล้วคลิปนี้นะคะก็แชร์ไปแล้วนะคะสำหรับโค้ดส่วนลดที่จะทำให้ได้สินค้าราคาถูกใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าพร้อมกับวิธีการหารายได้เพิ่มหรือว่ารายได้เสริมนะคะสำหรับบรรดาแม่ๆนะคะ ที่เป็นแม่ๆ full time อยู่ที่บ้าน หรือว่าสาวๆท่านไหนนะใครก็ตามที่อยากจะหารายได้พิเศษเนี่ยเกดก็มีทริคดีๆนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ติดตามกันนะคะว่ามีการหารายได้เพิ่มหรือรายได้เสริมพิเศษกันยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามช่องของเกดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ฝากกันไว้ได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เกดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ